สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ krabi แล้วนะคะ ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปดำน้ำลึกของอุมีนะคะ ซึ่งอุมีเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ แต่ว่าอยากดำน้ำลึกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงแล้วนะคะ เราแต่งตัวกันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปกันที่ท่าเรือนะคะ เพื่อนั่งสปีดโบ๊ทไปที่เกาะพีพีนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีเรียนดำน้ำลึกเป็นวันแรกนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ซอนอยู่ที่ท่าเรือมารีนาแล้วค่ะ เย้ กำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ 9:15 ซึ่ง ได้เวลาแล้ว
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자.
วันนี้นะคะเป็นวันที่2ที่ phiphi แล้วนะคะ เราเพิ่งทานอาหารเช้าเสร็จเราจะไปไหนต่อแม่
เราจะไปเรียนดำน้ำต่อค่ะ ไปนั่งหลับ
ไปค่ะ 7 โมงเช้าวัน
วันอะไรอะวันอาทิตย์นะคะ
อาทิตย์นะคะ เราก็จะไปเรียนหนังสือกันคิดว่าต้องได้แล้วแหละ
เรานึกว่าอยู่ตลอดมีแหละ
จริงเมื่อวานเดินกับอาเบและอันซอยบอกว่าไม่ต่างกันเลยฮะ มีแค่สปีดโบ๊ทที่ต่างกัน
เมื่อก่อนมีเรือยอชต์อะไรเยอะไงช่วงฝรั่งมา
ใช่ แต่น้ำมันฟ้าอันนี้มันหมดมรสุมเพิ่งหมดมรสุมน้ำเลยขุ่น
ช่วงนี้ที่นี่มีมรสุมไง มรสุมชีวิต
โอเค Stay tuned
<laughs>
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าตอนลงน้ำ
แบบ รู้สึกเป็น เหมือนเป็นเมืองร้างเลยอะ
ตอนจะได้รู้ว่าตอนลงน้ำจะมีมรสุมชีวิตเกิดขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวคุณก็รู้
แล้วพบกันนะ
แล้วฉันมาเพื่อจะเจอกับเธอเหรอ
แล้ว เมื่อเจอเธอ
ธรรมชาติคืออยู่ตรงนี้ อันนี้คือ balance ที่ดีที่สุดแล้ว นี่คือทราย อันนี้คือเรา อันนี้คือผิวน้ำ เราจะอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงกลาง ถ้าเราอยู่ต่ำเกินไปอ่ะก็อย่างที่บอกว่าทราย อยู่สูงไปก็ผิวน้ำ อยู่ตรงกลางตรงนี้
ได้เวลาออกทะเลแล้วนะคะของจริงแล้ว
มาเนี้ยค่ะ
ใช่ไหม ใช่ ใช่ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เย้ โอเคค่ะ ไปอยู่ที่
Born on the Wrong side of the ocean, with all the tides against you. You never thought you'd be much good for anyone, but that's so far from the truth. I know there's pain in your heart, and you're covered in scars. I wish you could see what I do. 'Cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me. Baby, every single part is who you're meant to be. 'Cause you were meant for me, and you're everything I need. You can say I'm wrong, you can turn your back against me, but I am here to stay. I am here to stay. Like the sea, she keeps kissing the shoreline, no matter how many times he pushes her away. 'Cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me. Baby, every single part is who you're meant to be. 'Cause you were meant for me. And everything happens for a reason. It's all a blessing in disguise. I used to question who I was, but now I see the answers in your eyes. 'Cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me. Baby, every single part is who you're meant to be. 'Cause you
อาบีทำอะไรอยู่คะ นั่งให้กำลังใจอุมีนะคะ อาบีและอันซอสส่งแรงใจให้อุมีสุดๆเลย หนูเจอ baby shark ไหมหนูเจอ baby shark ไหมครับ
ยิ้มหวานไป
เขาเจอ baby shark ข้างล่างด้วยนะ
เนี่ย
มี shark ด้วย เหมือนอันซอสเปียบเลย นี่ครับกำลังใจอุมีอุมีสู้ๆพูดเร็วอุมีสู้ๆครับ อุมีสู้ๆเย่เย่เย่ก็อย่าอย่าอย่า
โอเค
อุมีสู้ๆครับ
เดี๋ยว ได้เลยค่ะ ซ้ายขวาได้เลยพี่กอย่ามาด้านนี้ได้เลย โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพอจับไว้นะ
ลงไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอคลิปดำน้ำของอุมีนะคะสำหรับใครที่ถามมาถึงรีวิวนะคะอุมีก็จะมาอธิบายให้อย่างละเอียดละกันนะคะอุมีเนี่ยไปเรียนดำน้ำกับ Blue view divers นะคะ search ในเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ราคาในแต่ละช่วงเนี่ยจะแตกต่างกันอุมีเนี่ยจะเรียนในคอร์สOpen Water นะคะ ซึ่งก็เป็นคอร์สที่สำหรับแบบ เริ่มต้นเลยนะคะ คราวนี้สำหรับคนที่ถามมาว่าว่ายน้ำไม่เป็นสามารถเรียนได้ไหม ตอบตรงๆเลยนะคะ จริงๆแล้วควรจะว่ายน้ำเป็น เพราะว่าที่เนี้ยเขาจะมีการสอบว่ายน้ำ200เมตรก่อน แล้วก็จะมีการสอบลอยตัว 10 นาที คราวเนี้ยอุมมีอ่ะความที่แบบว่า คือว่ายน้ำไม่เป็นก็จริงแต่ว่าอยากที่จะทำอยากแบบไหนๆก็ไปแล้วอ่ะเราไปถึงอ่าวนาง krabi แล้วอ่ะก็เลยแบบ อ่ะลองว่ายอะไรเงี้ยตอนแรกก็คือว่ายในสระก่อนใช่ไหมเขาก็แบบอ่ะลองว่ายเล่นๆอะไรเงี้ยในสระใช่ไหมคะก็คือสระความยาวประมาณ50เมตร อุมิก็ว่ายไปได้ว่ายกลับได้ก็คือไปกลับไปอีกรอบนึงนะคะก็ประมาณ150เมตรถูกต้องไหมพอแล้วรอบสุดท้ายว่ายกลับมาก็คือไม่ไหวแล้วอะค่ะคือเหมือนเราอะว่ายได้นะแต่ว่า แบบมันเหนื่อยเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้แค่ประมาณ150เมตรก็ไม่ไหวแล้วก็เลยแบบ <coughs> จับขอบสระอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือไม่ผ่านวันแรกนะคะ ก็คืออ่ะก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็แค่ซ้อมๆกันอะไรเงี้ยอ้อนจะบอกว่า ถ้าลงเองได้ไหมไม่ได้นะคะจำเป็นจะต้องเรียนเพราะว่ามันจะมีทฤษฎีเนี่ยเยอะมากๆเลยถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะคะก็จะมีทฤษฎีทั้งหมด5บทเรียน5ชั่วโมงวันแรกเนี่ย <coughs> จะยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะคะเรียนทฤษฎีอย่างเดียวเลย5ชั่วโมงในแต่ละบทเนี่ยก็จะมีการสอบข้อสอบกากบาทค่ะเป็นกากบาทเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าที่ Blue view divers เนี่ยก็จะมีครูผู้ฝึกสอนเนี่ยเป็นคนไทยนะคะเป็นคนไทยพูดภาษาไทยกับเรานะคะ ก็สามารถสอบถามเขาได้ว่าโจทย์ข้อนี้เราไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้นะคะก็สามารถสอบถามได้หมดเลย เนาะอ่ะคราวนี้ เรามาพูดถึง อย่างที่อุมีบอกนะคะจะมีการสอบ skill ต่างๆทุกอย่างที่เราเรียน skill การถอดหน้ากากถอดหน้ากากในน้ำแล้วก็ใส่หน้ากากแล้วก็เคลียร์น้ำออกจากหน้ากากอะไรประมาณนี้แล้วก็ skill การถอด ที่ให้ออกซิเจนนะคะregulator อะไรประมาณนี้ก็ถอดนะคะแล้วก็ใส่แล้วก็เคลียร์อะไรประมาณนี้ก็คือจะมี skill ต่างๆที่จะต้องสอบใต้น้ำจริงๆในสระแล้วก็ที่ทะเลซึ่งเราจะต้องทำให้ได้คราวนี้ ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ ก็ไม่ควรอย่างที่อุมีบอกไปเพราะว่ามันจะมีสอบที่จะถอดอุปกรณ์ต่างๆบนผิวน้ำที่ทะเลนะคะแล้วก็สอบใส่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ สำคัญที่สุดในการดำน้ำเลยก็คือสติห้าม panic เจออะไรก็คือห้ามตกใจต้องตั้งสติแล้วก็ห้ามคือที่ห้ามเลยก็คือห้ามกลั้นหายใจอะค่ะคือเราอาจจะต้องหายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลาปกติของเราเลยแต่ว่าให้แค่หายใจผ่านไอ้ regulator ประมาณนั้นนะคะนี้มาต่อวันที่2นะคะวันที่2ก็คือจะต้องสอบ ว่ายน้ำจริง200เมตรนะคะที่ทะเล ความลึก ความลึก8เมตรนะคะตรงที่ไกลที่สุดอะเนาะแต่ว่าเริ่มต้นอะบางความลึกประมาณ1เมตรอุมิก็ไป1เมตรอะแค่นิดเดียวเองนะหลังจากนั้นก็คือแบบยาวเลยใช่ไหม ขาไปอะค่ะอุมิอะว่ายได้ว่ายไป100เมตรใช่ไหมก็100เมตรแรกขาไปอะว่ายได้ใช่ไหมคะพอลาขากลับอะค่ะมันเริ่มเหนื่อย เขาก็คือครูฝึกอะค่ะเขาก็ให้เขารู้ว่าอุมิว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมเขาก็เลยให้อุมิอะว่ายริมทุ่นนะคะมันก็จะมีเชือกมีทุ่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอเราขาไปถึงเสร็จปุ๊บอุมิก็สามารถเกาะทุ่นพักเหนื่อยได้เพราะว่าเขาอะจับเวลาแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ fix อะไรมากเนาะเพื่อที่จะดูว่าเราว่ายน้ำเป็นจริงหรือเปล่าพอเวลาขากลับอะอุมิก็ว่ายว่ายว่ายกลับมาระยะทางเวลาระยะอะประมาณเดิมเลยก็คือ50เมตรสุดท้ายอะอุมิไม่ไหวแล้วอุมิแบบเหนื่อยแบบ มันว่ายต่อไม่ได้แล้วแล้วคืออุมิคือคนว่ายน้ำไม่เป็นอะก็คือจะหยุดไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วทุ่นอะมันจมมันไม่มีให้จับอะค่ะคราวเนี้ยตะคริวอุมิกิน <laughs> ก็คือแบบว่าอุมิก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะคะอุมิก็เลยเรียก เพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะคนหนึ่งก็เป็นคู่เขยเป็นแฟนของน้องสาวแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือแบบเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะเป็นหมอก็บอกว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยตะคริวกินก็เรียกเขาให้มาช่วยอะไรประมาณนี้ก็ อัลฮัมดุลิลละค่ะก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะก็ถือว่าสอบผ่านเขาก็คือโอเคเห็นว่าเราแบบพอว่ายน้ำได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นการสอบลอยตัว10นาทีอันนี้ก็ไม่ยากก็คือแค่ control การหายใจหายใจเข้าทางปากหายใจออกอะไรประมาณนี้คือร่างกายเราจะ delay ประมาณสัก3วินาทีที่จะลอยจะจมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูสนุกสนุกมากๆค่ะพอได้ลงไปอ่ะ <laughs> แล้วก็อุมิก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้น2อย่างพอได้สอบปฏิบัติจริงอะเนาะ อย่างแรกก็คือวันแรกลงไปก็คือที่ระดับความมันยิ่งลึกยิ่งลึกอะค่ะหูเรามันก็จะยิ่งอื้อถูกไหมอุมิก็ต้องเคลียร์หูตัวเองนะคะก็เคลียร์หูตัวเองทุกๆระดับที่เราไต่ลงไป <coughs> คราวนี้เหมือนวันแรกอะเรายัง control ตัวเองไม่ได้ยังกะจังหวะของตัวเองไม่ได้ก็คือทำให้อุมิอะหูแบบหูอื้อแล้วปวดหูมากๆเลยพอเราลงไปที่สุดเลยปวดหูมากก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยเราไม่โอเคนะหูเราแบบปวดมากๆเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เลยครูฝึกอะก็เลย มาจับอุมิแล้วก็ขึ้นระดับมาอีกนิดนึงเพื่อลด เพื่อลดความดันใช่ไหมจากนั้นอุมิก็พยายามเคลียร์หู ซึ่งใช้เวลาเคลียร์นานมากกว่าแบบมันจะหายอื้ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยแต่ว่าพอเราเคลียร์เสร็จอุมิก็ลง ไปสอบ skill ต่างๆ จนจบนะแล้วพอตอนขึ้นใช่ไหมคะ ก็อุมิก็ปวดหูไม่หาย แล้วพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จับที่จมูกตัวเองอะปรากฏว่าเลือดกำเดาไหล <laughs> แต่ว่าไหลไม่เยอะนะคะนิดเดียว ซึ่งมันเป็นโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ไม่ได้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะ อาจจะแบบแค่แบบเราตอนเราเคลียร์แล้วเราบีบจมูกมากเกินไปเส้นเลือดฝอยในจมูกแตกอะไรประมาณนี้ก็ผ่านไปวันแรก วันแรกก็แอบแบบกลัวๆเอ๊ะหรือว่าเราควรจะหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอเราวันที่2เอ๊ะไหนๆเราก็มาแล้วอ่ะเอาอีกสักหน่อยนึงอะไรประมาณนี้วันที่2ก็เลยทำปรากฏว่าวันที่2อ่ะไม่ได้มีอาการที่แบบปวดหูหรืออะไรเลย เพราะว่ามันง่ายแล้วอะเราเริ่มรู้สึกว่าเรากะตัวเองได้แล้วอะไรประมาณนี้กะจังหวะตัวเองได้เคลียร์หูตลอดทุกครั้งที่ลงไปในระดับความลึกต่างๆอะไรประมาณนี้ก็เลยโอเคผ่านไป คราวนี้ วันที่2ดันมีเหตุการณ์ที่ <laughs> ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกนะคะกับอุมีอ่ะหลงกับเพื่อนๆแล้วก็กรุ๊ปที่เราไปดำน้ำด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้หลงอะไรขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าอุมีอ่ะคนว่ายน้ำไม่เป็นก็คือเรายัง control ทิศทางใต้น้ำอะไรเงี้ยไม่เนียนมากนะคะ คราวนี้ ตอนที่คนกำลังทุกคนอ่ะกำลังเจอไอ้ปลากระเบนแมนด้าค่ะ แมนต้าวะแมนต้าแล้วก็อุมีอ่ะ <laughs> ก็ดูอยู่นะเขาก็แบบถ่ายรูปถ่ายอะไรเราคือเราอุมีอ่ะมันค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นทั้งที่อุมีอ่ะไม่ได้แบบตะตีขาหรือไม่ได้อะไรนะก็คือมันลอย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 ขึ้นไป แล้วคือก็คือเห็นแล้วว่าแบบทุกคนอยู่ด้านล่างเข้าใจไหมแล้วเราแบบเอ้ยฉันอยู่นี่นะอะไรเงี้ยแต่ว่า <laughs> ก็ไม่มีใครเห็นนะคะ สรุปก็คือทุกคนก็แบบตกใจพอเราเห็นว่าคุณอุมีหายไปทุกคนก็ตกใจหันมองหาอุมีก็เห็นแล้วว่าทุกคนหันมองหา แต่อุมีอยู่ข้างบนเพียงแต่ว่าทุกคนไม่ได้มองขึ้นมาข้างบนเท่านั้นเองอะไรประมาณนี้แล้วผ่านไปประมาณเวลาประมาณ 1-2 นาทีได้ค่ะครูฝึกเขาก็มองขึ้นมาอ่ะเขาก็เห็นเราแล้วว่าเออเราอยู่ข้างบนนะเขาก็บอกว่าเออใจเย็นๆใจเย็นคุณรออยู่ตรงนั้น คืออุมีอยู่ข้างบนเพียงแต่ว่ายังไม่ได้พ้นน้ำนะรออยู่ตรงนั้นนะอะไรเงี้ยอีกประมาณสัก3นาทีก็คือในระยะของ safety stop อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ โอเคก็รออยู่สักพักนึงแล้วก็อ่ะขึ้นมาผิวน้ำก็เออคนอื่นก็ตาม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 กันขึ้นมา สรุปก็คือเออก็อัลฮัมดุลิลละก็ไม่มีอะไร ที่น่ากังวลใจ คราวนี้ถ้าถามว่าอยากให้ลองไหมอยากนะ มันเป็นอะไรที่แบบมันเปิดประสบการณ์เรามากๆเลยนะคะ ก็ลองไปกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้ของอุมีจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ก็ ขอจบปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย